อายุเพียงสองสัปดาห์เศษๆเท่านั้น โตเร็วมากๆเลยค่ะ ดูขนาดลำต้นสิคะ ใหญ่เท่าหัวแม่มือเลยค่ะ ใบเขียวต้นสมบูรณ์แข็งแรงดีมากๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเกษตรมาพบกับแม่อ้อยทำสวนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อ้อยก็จะพามาย้ายต้นกล้าข้าวโพดลงหลุมปลูก ต้นกล้าพร้อมแล้ว เรามาย้ายลงหลุมกันค่ะ ก่อนอื่นเราพลิกหน้าดินแล้วก็ตากดินไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ จากนั้นเราก็ขุดหลุม หลุมลึกประมาณ ยี่สิบเซนติเมตร แต่ละหลุมห่างกันประมาณ สามสิบเซนติเมตรนะคะ รองก้นหลุมด้วยปูนขาว หลุมละประมาณครึ่งกำมือนะคะ ปูนขาวจะช่วยปรับสภาพดินและป้องกันโรคเชื้อราในดิน นี่คือดินที่ขุดจากหลุม เราก็จะผสมดินปลูกประมาณครึ่งถัง ใส่ปุ๋ยคอกหนึ่งกำมือ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะโกยลงหลุมนะคะ คลุกดินให้เข้ากันเราก็ทำเหมือนกันทุกหลุมนะคะ หลุมพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะเอาต้นกล้าลงปลูกค่ะ ขุดประมาณ สิบเซนติเมตรนะคะ รดน้ำตามปกติ เราปลูกทั้งหมด หกสิบ ต้น นี่ ต้นข้าวโพดของเรา อายุเพียงสองสัปดาห์เศษๆเท่านั้น โตเร็วมากๆเลยค่ะ ดูขนาดลำต้นสิคะ ใหญ่เท่าหัวแม่มือเลยค่ะ ใบเขียวต้นสมบูรณ์แข็งแรงดีมากๆค่ะ ข้าวโพดเทียนหมื่นฝัก ปลูกง่ายโตไว มือใหม่ก็ปลูกได้ พันธุ์นี้แม่อ้อยแนะนำเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า เราจะมาเก็บข้าวโพดกันนะคะ สวัสดีค่ะ